การต่อลงดินนี่การต่อลงดินก็จะเป็นตัวงานเสริมที่จะต้องต่อเข้าไปเพื่อจะป้องกันในส่วนของไฟรั่ว นะครับแทนที่มันจะไปผ่านร่างกายมนุษย์ นะครับนะไฟรั่วลงโครงคนไปจับ นะเพราะนั้นสายดินก็จะเป็นอะไรที่สำคัญ ที่จะต้องต้องเดินนะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่จะต้องเดินสายดินนะครับ จะยกเว้น ก็คือพวก lighting load นะเพราะเนื่องจากว่าโหลดมันจะติดตั้งสูงกว่าระดับ สองจุดสี่ เมตร นะก็คือเกินเกินเอื้อมที่คนจะสัมผัสได้โดยง่าย เพราะนั้นสังเกตว่าวงจร lighting มันจะไม่มีสายดิน แต่วงจรอื่นจะมีหมดสังเกตไหมตารางโหลดเต้ารับไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่น มีสายดินวิ่งไปหมด ประเด็นก็คือแล้วเราจะคิดขนาดสายดินจากอะไร มันก็จะมีตารางรองรับ นะครับสัญลักษณ์กาวก็เป็นตัวนี้เนาะเป็นสัญลักษณ์ที่เรารู้จักกันทั่วไปนะครับ การทำงานก็คือมันไปต่ออยู่กับระบบหลักดินนะเขาเรียกว่า earth หรือว่าผิวดินนะครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งของผิวดินนี้เพราะถ้าเกิดมันมีไฟรั่วลงมา ระบบพวกนี้มันก็จะไหลลงสู่พื้นโลก นะครับเขาเรียกว่าผ่านสายหลักดินนะครับ หรือผ่านหลักดินที่เราเรียกว่า ground rod นะหลักดินที่เราใช้กันมาตรฐานแล้วใช้กันมากที่สุดเราเรียกว่า แท่งหลักดินนะหรือว่า ground rod นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเรื่องเนื้อหาหลักดินนะมีเยอะนะอันนี้ผมสรุปย่อมาให้นะครับเจตนาก็คือป้องกันไม่ให้คนโดนไฟดูดหลักๆเจตนาแรกเลยจริงๆก็มีเจตนาอื่นๆอีกก็คือเรื่องของการสมดุลแรงดันนะครับการที่ทำให้อุปกรณ์ป้องกันกระแสเกินทำงานเร็วขึ้น เวลามันมีไฟรั่วหรือคนไปแตะหรือตรวจจับเจอก็เด้งเลย นะครับหรือเป็นพวกเรื่องไฟสถิตอะไรพวกนี้ก็เป็น เจตนาหรือเหตุผลที่เป็นตัวเสริมเข้าไปในส่วนของระบบของการต่อลงดินนะครับ อุปกรณ์อะไรบ้างที่ต้องติดนะอย่างที่สรุปให้ฟังอ่ะ เกือบทุกอย่างนะพูดง่ายๆว่าทุกอย่างเลยก็ว่าได้ ยกเว้นอุปกรณ์ที่ติดตั้งสูงกว่าแนวแนวดิ่ง นะเขาเรียกว่าแนวแนวตั้งเนาะเออแนวตั้ง สองจุดสี่ เมตร นะซึ่งก็คือพวกโคมไฟ พวกนี้จะได้รับความยกเว้น ยกเว้นนะ ถ้าอยากจะเดินก็ไม่ผิดนะเพียงแต่ว่าได้รับความยกเว้น เพราะนั้นอุปกรณ์เกือบทุกชนิดจะมีสายดินหมด นะครับเพื่อป้องกัน อันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคน นะยิ่งอยู่ในสภาพเปียกชื้นพวกนี้ นะครับมันนำกระแสได้ง่ายครับ นี่ครับอันนี้ก็คือการวัดระยะเนาะถ้าเป็นแนวแนวตั้งก็ สองจุดสี่ แนวนอนก็ หนึ่งจุดห้า แต่แนวนอนอุปกรณ์ที่ติดตั้งแบบนี้ค่อนข้างจะมีน้อย นะมีน้อยนะไม่ค่อยจะเจอนะ มันคือมันไปติดตั้งอยู่แบบเดียวๆเลยแล้วคนเข้าไม่ถึงอ่ะ นะถ้าเป็นแบบนั้นก็ใช้ระยะ หนึ่งจุดห้า เมตรมาเป็นตัวกำหนดนะครับ เห็นไหมโครงแผงสวิตช์โครงมอเตอร์ กล่อง control มอเตอร์ เครื่องอ่าบริภัณฑ์ไฟฟ้าของลิฟต์ป้ายโฆษณาสูบน้ำปั๊มน้ำพวกนี้โดนหมด คือต้องมีสายดินพูดง่ายๆนะครับ นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเต้าเสียบก็มีต้องมีสายดินเห็นไหมเพราะนั้นเขาจะบังคับในส่วนของผู้ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าว่าเฮ้ยมึงผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้ามึงก็ต้องเดินผลิตเต้าเสียบที่มีสายดินมาด้วยนะเว้ย นะหลังๆถ้าเราซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะสังเกตเห็นว่าเต้าเสียบจะเป็นเต้าเสียบแบบสามขาละ นะเตารีด หม้อหุงข้าว ไมโครเวฟตู้เย็นเนี่ยหลังๆเนี่ยผมเจอ เต้าเสียบที่เป็นสามขาหมดเลย นะครับเพราะว่าเขาเริ่มใส่ใจเรื่องของ กระบวนการผลิตของที่มันมีคุณภาพละ ในส่วนหนึ่งในคุณภาพก็คือในเรื่องของการ safety ผู้ใช้ถูกไหมครับ ตู้เย็นตู้แช่เครื่องปรับอากาศเครื่องซักผ้าเครื่องอบเครื่องอบผ้านะไม่ใช่เครื่องเครื่องคบคบผ้านะเครื่องอบผ้า เครื่องล้างจานเครื่องสูบน้ำเครื่องประมวลผลข้อมูลก็คือคอมพิวเตอร์นะเครื่องใช้ไฟฟ้าในตู้เลี้ยงปลาสว่านไฟฟ้าเครื่องตัดหญ้า เครื่องขัดถูไฟฟ้าเนี่ย อันนี้อาจจะอยู่ในห้างสรรพสินค้าเนาะเครื่องขัดถูขัดพื้นอ่ะ นะเครื่องมือที่ใช้ในสถานที่เปียกโดนหมดโคมไฟฟ้าที่หยิบไปมาไปมาได้ โดนอีกนะเพราะนั้นพวกนี้ ต้องมีสายดินนะพูดง่ายๆคือต้องมีสายดิน เครื่องฟ้าอะไรบ้างที่ไม่ต้องมีสายดินก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทที่สองนะครับเครื่องไฟฟ้าที่สองมันจะมีสัญลักษณ์ก็คือแบบนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่ นะครับเช่นพัดลม นะพัดลมตัวนี้ ได้รับการยกเว้น นะแต่ถ้าจะใส่มาก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นอะไรเสริม วิทยุเนี่ยทีวีอย่างเงี้ย นะไอ้พวกเนี้ยถือว่าได้รับการยกเว้นนะไม่ต้องมีสายดินไม่ต้องมีเต้าเสียบที่เป็นสามขาก็ได้ นะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีแรงดันต่ำกว่าห้าสิบโวลต์เนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น เป็นเป็นกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้าพิเศษกลุ่มที่สองนะครับไม่ต้องมีสายดิน นะ สายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าก็จะเดินจากเบรกเกอร์ไปหาตัวโครงของอุปกรณ์หรือถ้าเป็นเต้ารับไฟฟ้าก็ไปติดอยู่บนขั้วสายดินนะอันนี้เขาเรียกว่าสายดินของบริภัณฑ์ หรือจะเป็นตัวที่เอาไว้เชื่อมโยงระหว่างตู้ไฟฟ้ากับตู้ไฟฟ้า ก็นับว่าเป็นสายดินของบริภัณฑ์ไฟฟ้าเช่นกัน จาก เอ็ม ดี บี ไปหาตู้โหลดนะมีสายดินวิ่งไปเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าสายดินบริภัณฑ์ นะจากเบรกเกอร์วิ่งไปหา โครงของตู้เย็น นะวิ่งไปหาเต้ารับตรงจุดสายดินอันนี้ก็เรียกว่าสายดินของบริภัณฑ์ นะอันนี้เขาเรียกว่า สายดินบริภัณฑ์ เวลาจะเปิดขนาดสายดินให้ดูจากอุปกรณ์ป้องกัน นะก็คือขนาดเบรกเกอร์นั่นแหละ ว่าขนาดเบรกเกอร์กี่แอมป์ทิป ยกเว้นมอเตอร์นะมอเตอร์ต้องไปดูจาก overload นะเดี๋ยวมอเตอร์จะได้จะได้ดูอีกทีว่าเวลาเราจะเปิดสายดินเราจะเปิดยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นโหลดทั่วไปเนี่ยเขาเอาเบรกเกอร์ไปเปิด ว่าเบรกเกอร์ขนาดกี่แอมป์ นะเราจะเปิดสายดินขนาดเท่าไหร่มาใช้นะก็ว่ากันไป นะต้องมีความต่อเนื่องมีความต้านทานต่ำนะครับทนต่อกระแสสูงๆได้เพราะนั้นขนาดสายดินมันก็จะแปรผันไปกับขนาดเบรกเกอร์นั่นเอง คือไม่ได้ใช้สายดินเล็กอย่างเดียวอ่ะบางคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยสายดินเบอร์ สองจุดห้า เบอร์ หนึ่งจุดห้า ลวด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 ไปเลย ไม่ได้นะ นะมันต้องสัมพันธ์กับขนาดพิกัดกระแสดังนั้นเวลาเราเปิดเราก็ต้องอาศัยขนาดอุปกรณ์ป้องกันมาเป็นตัว reference ว่าขนาดสายดินมันจะต้องเป็นอย่างไรนะ สายดินถ้าเป็นสายพวกสายเปลือกโลหะนะสาย เอ็ม ไอ cable สาย เอ็ม ซี cable busway พวกนี้เราก็ใช้โครงของมันเป็นสายดินได้ อันนี้เป็นกรณีพิเศษนะแต่ถ้าเป็นปกติเราก็จะเดินสายเพิ่มเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะครับถ้าเป็นสายทั่วๆไป เวลาเราจะเชื่อมสายอันนี้เป็นสายหลักดินนะสายหลักดินก็คือเดินจากตู้ประธาน จาก เอ็ม ดี บี จากตู้ประธานวิ่งไปที่แท่งกาวหลอดแล้วก็ เชื่อมประสานกันนะการเชื่อมประสานมีหลายวิธีนะครับจะใช้แคมหัวใจก็ได้จะใช้แคมหนีบก็ได้ แต่วิธีที่ดีที่สุด มั่นคงแข็งแรงมากที่สุดคือวิธีนี้ เขาเรียกว่าการเชื่อมด้วยความร้อน นะครับ Exothermic welding นะก็คือการใช้ การใช้ การประสานด้วยความร้อน นะครับในภาพนี้เขาจะเรียกว่า one time welding นะก็คือใช้ครั้งเดียวแล้วทุบทิ้ง
กันนะครับ
นะตัวตัวขาวๆเนี่ยจะทำมาจาก อ่า น่าจะเป็นกระเบื้องน่าจะเป็นในพวก
ใช่ไหม
ปูนปลาสเตอร์นะ
แต่
สามารถทุบได้
ไอตัวค่ายเนี่ยนะครับ
ประมาณนั้น
เอ ว วไอ
แล้วก็จะมี
ครับแก้
ผงเชื่อมการใส่แหวนลงไป มีผงเชื่อม
จุดประสงค์ผม
ครับแล้วก็
ผมอยากจะเอาตัวที่มันเหมือนตัวนี้เลย
โรยหน้าด้วยข้างบน นี่เขาเรียก on top มันจะเป็นตัว
เปอร์เซ็นต์
starting powder เสร็จแล้วก็
นะครับแอบ ทำแบบตัว
ยิงประกายไฟลงไปต้องยิงประกายไฟนะคุณจะมาจุดไม้ขีดแล้วเผาเนี่ยมันไม่ติดเลย
ให้สี ต้นแพง อยากจะเอาเนี้ย แค่มาทำสีแต่ว่า
คุณต้องมีปืนยิง
ดูทรงนะมัน
spark
ไม่แก้
หรือไม่ก็ต้องใช้เป็น
ไม่ได้
อะไรที่มันทำให้เกิดประกายไฟฟู่ๆนะ
นะครับแต่ว่าตัวนี้มัน
เขาใช้กันหน้างานที่มี
ตัว ยู พี เอส
มีประสิทธิภาพสูงที่สุดก็คือเอาหินเจียมาเอาเหล็กเส้นมา
เฟืองนะครับ ไม่มีเฟืองเลยแผงเป็นข้อต่อธรรมดาแต่ตัว
จี๊ด ให้ประกายไฟมันวิ่งจี๊ด
ตัวไอทำมาเนี่ยเออ
พุ่งลงไป
มันแบบมี
เวลามันทำปฏิกิริยามันก็จะพุ่งขึ้น
มีเฟืองเก็บข้างหลัง เก็บข้างหลังเนียนในในพูด
เราต้องได้ระยะดีๆนะ
การผลิตเนี่ยที่แบบว่า
คุณจะใช้ปืน
มีแก้แค่หลังครับมีแก้
ยิง คุณก็ต้องใส่ถุงมือให้ดีป้องกันใส่หน้ากงหน้ากาก
จริงคือผมอยากได้ตัวที่มันเหมือนตัวนี้แต่ว่าตัวใหญ่นะครับเอามาทำสีเล่นปรากฏ
มันจะมีการ ที่ค่อนข้าง นี่อันนี้เขาเรียกว่าสายต่อหลักดินเนี่ยไอ้เขียวๆตัวนี้เห็นไหม เนี่ยสายต่อหลักดินนี่ตั้งแต่มันจะมีขนาดตั้งแต่เบอร์สิบขึ้นไปนะเบอร์สิบนี่คือเล็กสุด เวลาเราจะเลือกตัวนี้เราต้องเลือกจากสายเมนสายเมนเบอร์อะไรอย่าง เราเลือกสายต่อหลักดินตามขนาดสายเมนสายประธานนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าสายต่อหลักดินนะครับส่วนสายดินก็คือสายที่จะวิ่งจากบาร์กาวตัวนี้ ไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้าโอเคป่ะมันจะมีสองชื่อเนาะสายดินกับสายต่อหลักดิน นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นผัง ถ้าเป็นสายต่อหลักดินคือสายตัวนี้นี่ที่จะไปต่อกับเป็นตัวกาวหลักหลักดินตัวนี้ ถ้าเราจะเลือกขนาดสายมันจะมีตารางรองรับเราต้องไปดูสายเมนก่อนว่าสายเมนเบอร์หยัง นะแล้วก็ตารางสายเมนตัวนี้ไปเปิดตารางเพื่อเลือกสายต่อหลักดิน เล็กสุดจะเบอร์สิบโตสุดจะเบอร์เก้าสิบห้า นะอันนี้เขาเรียกว่าตารางสี่ขีดหนึ่ง ไปอ้างอิงกับวสทนะบทที่สี่ เขาเรียกว่าตารางสี่ขีดหนึ่ง แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะได้สายดินที่วิ่งไปเครื่องทำน้ำอุ่น ดูจากอะไรก็ดูจากเบรกเกอร์ตัวนี้ เบรกเกอร์ตัวนี้ขนาดกี่แอมป์ คุณก็เอาแอมป์ทิปตัวนี้ไปเปิดตารางสี่ขีดสอง นะเปิดตารางสี่ขีดสองคุณก็จะได้สายดินมาว่าสายดินที่จะวิ่งไปหาเครื่องน้ำอุ่นนะเบอร์อะไรอย่าง นะส่วนสายเฟสก็ดูที่อะไรครับ ดูที่เบรกเกอร์เหมือนกันถูกไหมเบรกเกอร์ขนาดเท่าไหร่สายก็ต้องโตกว่าเบรกเกอร์ อยู่ที่การติดตั้ง นะเสร็จแล้วไปได้สายเฟสสาย neutral สายเฟส neutral จะเป็นเบอร์เดียวกัน ถูกไหมเบอร์เบอร์สิบเป็นสายเฟส เบอร์สิบก็เป็น neutral ด้วยนะไม่ต้องไปลดขนาดใช้ขนาดเดียวกันเลย สายดินมันจะเล็กกว่าโดยปกติ นะครับโดยปกติเวลาคุณเปิดตารางมันจะเล็กกว่า เสร็จแล้วก็ไปใส่ในท่อเดียวกันก็ไปคิดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท่อ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคงมีตัวอย่างให้ได้ทำกันนะครับ นี่กรณีติดตั้งที่แผงประธานนะครับเราก็จะต้องมีการติดตั้ง ระบบประธานให้เรียบร้อย อาจจะเป็นคัตเอาท์อาจจะเป็น safety cut อาจจะเป็น safety switch นะหรืออาจจะเป็น consumer unit ได้หมด นะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็น consumer อย่างเดียวคัตเอาท์ก็ทำได้ เพียงแต่ว่าวิธีการต่อต้องถูกต้องนะครับ นี่เห็นไหม จุด neutral กับจุดกาว bar ground bar neutral ต้องประสานกัน นั้นที่ตู้ประธานนะฮะแล้วเป็นตู้ประธานใบเดียวด้วย นะเขาเรียกว่าแผง main switch นะตรง main switch ต้องมีการจ้ำกันระหว่าง bar ground กับ neutral นะโดยศัพท์เขาจะเรียกว่าสายต่อฝากหลัก นะสายต่อฝากหลักก็เปิดตารางเดียวกับสายต่อหลักดินนั่นแหละ หรือพูดง่ายๆสายต่อหลักดินใช้เบอร์อย่างคุณก็ใช้สายต่อฝากหลักเบอร์เดียวกัน นะครับ นี่ไหมมันจะมีสายดินกับคำว่าสายต่อหลักดินนะเพราะฉะนั้นสายต่อหลักดินก็ดูจากสายประธานนะครับสายดินก็ดูจากอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า นะฮะ สายดินก็จะมีสีเขียวเหลืองนะสีเขียวเหลือง นี่อันนี้คือการเปิดขนาดสายต่อหลักดิน ให้ดูจากสายประธานเห็นไหมตัวนำประธานเบอร์อะไรนี่แล้วก็ไปต้องไปเลือกตัวนำประธานก่อนนะเลือกตัวนำประธานก่อน อยู่ในช่วงไหนเนี่ยถ้าเราบอกว่าเฮ้ยสายประธานเข้าบ้านผมเป็นเบอร์เจ็ดสิบ เบอร์เจ็ดสิบก็แสดงว่าเกินห้าสิบแต่ไม่ไม่เกินเก้าสิบห้าเพราะนั้นสายต่อหลักดินก็เป็นเบอร์เก้าสิบห้า โอเคไหมแล้วก็มาใช้ตรงนี้เนี่ยต่อจาก bar ground วิ่งเข้าไปที่ ground rod นะหลักดินของเรานะอันนี้เขาเรียกว่าสายต่อหลักดินนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ระบบสามเฟสเนาะเพราะนั้นคุณก็ไปจำนวนระบบ ระบบประธานก็ไปเลือกสายประธานก่อน พอได้ขนาดสายประธานเสร็จก็มาเปิดตารางแล้วเราก็จะได้สายต่อหลักดินเส้นนี้ ว่าเราจะใช้เท่าไหร่ เล็กสุดคือเบอร์สิบโตสุดคือเบอร์เก้าห้า นะอันนี้คือข้อสังเกตของตารางนะเล็กสุดคือเบอร์สิบโตสุดคือเบอร์เก้าห้า นะครับ หลักดินหลักดินก็คือตัวที่เอาไปต่ออยู่กับผิวโลกถูกไหมหลักดินที่นิยมนิยมใช้มากที่สุดของเราก็คือ ground rod หรือว่าแท่งกาวนั่นเอง แล้วก็จะมีไซส์มาตรฐานคือไซส์นี้นะ สิบหกมิลลิเมตรห้าทับแปดนิ้วแล้วก็ยาว สองจุดสี่ เล็กกว่านี้ไม่ได้ สั้นกว่านี้ไม่ได้ โตกว่าได้ ยาวกว่าได้ยาวกว่านี้มันก็จะมีรุ่นสามเมตรอ่ะมันจะมีแค่สองไซส์ นะไม่มีใครผลิตยาวกว่านี้นะจะมี สองจุดสี่ กับสาม นะส่วนโตก็มีห้าทับแปดกับ สามทับสี่นะสามทับสี่ก็จะใหญ่กว่า นะห้าทับแปดจะเล็กกว่า นะครับแต่มันจะมีตัวเล็กอีกนะตัวเล็กรู้สึกจะเป็นหนึ่งทับสองนิ้วอันนั้นเอาไปใช้กับระบบไฟฟ้าสื่อสาร นะครับของระบบไฟฟ้าแรงต่ำของเราจะต้องใช้ไซส์นี้ ขึ้นไปนะคือใหญ่กว่านี้ นะครับและที่สำคัญความต้านทานของระบบหลักดินต้องไม่เกินห้าโอห์ม อันนี้ก็ต้องมีเครื่องมือวัดความต้านทานที่หลักดิน นะก็จะมีวิธีการวัดนะอาจจะไม่ได้ไปคุยรายละเอียดตรงนี้นะแต่ให้เราเข้าใจว่าตัว ground rod ที่เราใช้มันจะต้องมีมาตรฐานก็คือห้าทับแปดนิ้ว ยาว แปดฟุต นะหรือถ้าเรานับเป็นหน่วยมิลหน่วยเมตรก็คือสิบหกมิลลิเมตร ยาว สองจุดสี่ เมตร นะครับแล้วก็เป็นทองแดงเป็นแท่งทองแดงนะ อืมหรือว่าเป็นลักษณะของ อ่าเหล็กชุบทองแดงเหล็กหุ้มทองแดงได้หมด ตัวตรงไส้กลางมันจะเป็นเหล็กนะมันไม่ใช่ทองแดงทั้งหมด นะอย่าคิดว่าเป็นทองแดงล้วนๆเราไปขายนะข้างในมันเป็นเหล็กนะเว้ย นะเพราะนั้นไปขายมันก็ไม่มีราคานะ แต่ถ้าเป็นกาวพวกระบบของอ่าหม้อแปลงกาวของระบบไฟฟ้าแรงสูงพวกนั้นจะเป็นกาวหลอดที่เป็นกาวหม้อเฟืองจะเป็นอลูมิเนียมกาวหลอด นะฮะแต่ถ้าเป็นกาวแรงต่ำเนี่ยมันจะเป็นทองแดง อ่าเป็นเหล็กชุบทองแดงเหล็กหุ้มทองแดง นะมันจะทนการกัดกร่อนได้ดีกว่า นะครับ นำกระแสได้ดีกว่าด้วยเนาะโดยคุณสมบัติของทองแดง จะนำกระแสรั่วไหลได้ดีกว่าอลูมิเนียมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ทองแดง เป็นหลักดินนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกำหนดเนาะจุดต่อหลักดินนะภายในอาคารก็ใช้ได้หนึ่งจุดนะครับสายดินกับนิวตันก็ต่อร่วมกันได้ตรงตู้ประธานได้ตู้เดียวตู้ย่อยห้ามต่อนะครับ เมนห้องชุดเมนประธานต้องวิ่งไปที่ ระบบรวมนะเขาเรียกว่าสายดินรวม นะเพราะนั้นก็ต้องวิ่งไปที่ตู้ เอ็ม ดี บี หมดนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของ การต่อลงดินเขานะ อย่าต่อโครงไฟฟ้าลงดินโดยตรงอันนี้ไม่ควรนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดคุณจะต้องเดินระบบที่ถูกต้องก็คือต้องเดินสายดินแล้ววิ่งไปที่ตู้ประธานเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อปลีกย่อยละเบรกเกอร์แรงดันหนึ่งร้อยสามทับสองร้อยสี่สิบนะอันนี้ก็จะมี ไอ ซี ที่ลดลงไปครึ่งหนึ่ง อุปกรณ์ป้องกันไฟดูดก็ต้องใช้ในวงจรที่เหมาะสมนะครับหลักๆเลยก็คือการติดตั้ง อาร์ ซี ดี เคยพูดไปแล้วเนาะ จะใช้กับอุปกรณ์บางตัวที่มันมีความเสี่ยง ที่จะเกิดไฟรั่วไหลแล้วคนเข้าไปสัมผัสได้โดยง่าย เช่นเครื่องทำน้ำร้อนเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้คือตัวแรกเลย ที่เราต้องต้องมี อาร์ ซี ดี เข้าไป สองไฟนอกอาคารต้องมี สามเต้ารับบริเวณห้องครัวต้องมี นะอันนี้หลักๆนะ หลักๆที่ที่เขาใส่ อาร์ ซี ดี เข้าไปเสริมกับสายดินนะสายดินก็มีอยู่อ่ะ แต่วงจรไหนบ้างที่จะต้องมี อาร์ ซี ดี เข้าไปเสริมนะครับก็คือพวกเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนห้องครัวไฟนอกอาคารอันนี้หลักๆนะครับที่จำง่ายๆนะครับ วงจรสายดินต้องถูกต้องตามมาตรฐานนะในสภาพปกติก็ต้องไม่มีไฟนะอันนี้ก็คือ การต่อที่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นดวงโคมก็ไม่ต้องใส่เนาะเพราะความสูงมันสูงเกินไปในในระยะที่ ในแนวตั้งเกิน สองจุดสี่ ก็เป็นข้อยกเว้นนะครับ การเดินสายไฟในท่อโลหะต้องเดินสายดินร่วมกันในท่อเดียวกันด้วยนะอันนี้ก็เป็นข้อกำหนดเสริม ขนาดและชนิดอุปกรณ์ที่เป็นมีสายดินก็ต้องไปไปตามกฎและมาตรฐานนะครับหรืออาจจะสอดคล้องกับการไฟฟ้าในท้องที่นั้นๆ อันนี้อาจต้องไปคุยกับการไฟฟ้าในบางพื้นที่ที่มันมี ความพิเศษนะครับ เลือกขนาดสายดินตามเครื่องป้องกันกระแสเกินเห็นไหม ถ้าเป็นมอเตอร์เนี่ยให้เลือกตาม overload relay แล้ว overload relay เราก็จะปรับตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพิกัดมอเตอร์ นะครับ สายเดินควบก็ต้องแยกสายดินนะโดยที่ไม่ต้องแยกสายอันนี้เรื่องเรื่องสายควบเราอาจจะไม่ได้คุยนะแต่แต่มีประเด็นนิดนึงว่าสายดินไม่ลดนะสายควบมันลด แต่สายดินเราไม่ไม่ไม่ลดเราใช้สายดินขนาดเดิม นะครับ กรณีใช้สายดินร่วมก็ต้องใช้เบรกเกอร์ตัวโตเป็นตัวเสาตัวหลักนะอันนี้เป็นกรณีที่เราจะใช้วิธีติดตั้งสายดินร่วมแต่ เอาจริงๆนะก็คือไม่ต้องใช้แยกเลยดีกว่า นะครับแยกใครแยกมันนะไม่ต้องใช้สายดินร่วมเพราะถ้าเกิดมันมีปัญหามันก็หลุดไปหมดเลยนะ แต่ในในข้อกำหนดมันทำได้นะครับ อันนี้คือตารางในการเลือกขนาดสายดินนะโดยเลือกจากการปรับตั้งของอุปกรณ์ป้องกัน นะถ้าพูดง่ายๆก็คือขนาดของเบรกเกอร์ นะสมมติว่าเบรกเกอร์ของเราสามสิบแอมป์ สามสิบแอมป์ไม่มีในตารางใช่ไหม มันมีซาวและสี่สิบเพราะนั้นเราก็ต้องดูที่สี่สิบ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณใช้เบรกเกอร์สามสิบแอมป์ทิปสายดินคุณต้องเป็นเบอร์สี่ นะแต่ถ้าบอกเบรกเกอร์มันตรงๆเลยเบรกเกอร์คุณสองร้อยแอมป์อย่างเงี้ยคุณก็ใช้สิบหกได้เลย นะแต่ถ้าเบรกเกอร์คุณ เล็กกว่านะก็ต้องใช้ตัวที่โตนึกออกปะเบรกเกอร์ผมอ่าแปดสิบแอมป์ครับเนี้ยแปดสิบแอมป์มันมีเจ็ดสิบแล้วไปร้อยคุณก็ต้องใช้ที่ร้อย ก็ใช้สายดินเบอร์สิบ โอเคป่ะอันนี้ก็คือดูจากตารางนี้ได้เลยในส่วนของสายดิน สายดินนี่เปิดบ่อยนะเพราะนั้นตารางนี้ก็พับเอาไว้ดีๆว่าอยู่ในหนังสือหน้าอะไร เออพับไว้ดีๆนะ ตารางห้าขีดสองศูนย์อันนั้นหนึ่งตารางละที่ใช้บ่อย ห้าขีดสองศูนย์ตารางสายดิน ตารางสายในท่อ ตารางสัดส่วนของสายในท่อเนี่ยสามสี่ตารางเนี่ยจะใช้บ่อย นะ เพราะนั้นคำแนะนำผมนะ เอกสารประกอบการสอนอยู่ไหนตั้งแต่เปิดเทอมมาซื้อไปแล้วเปิดบ้างไหม เดี๋ยวจะได้เปิดเต็มๆตอนสอบ final นะครับ เพราะนั้นเทคนิคตัวนี้คือพับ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 เอาไว้มันอยู่หน้าไหนวะ นะ